สวัสดีครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการทบทวนนะฮะสำหรับใครที่มาหน้าร้านแล้ว หรือแม้กระทั่งซื้อเจ้าตัวกล้องรุ่นนี้ไปนะครับผมเห็นหลายคนเลยที่น้องแอดมินบอกว่า พี่คะ หนูมาหน้าร้านแล้วค่ะแต่ว่าหนูก็ลืมวิธีไปแล้วค่ะซึ่งผมเคยบอกไปแล้วนะฮะว่าใครที่มาหน้าร้านเนี่ยหน้าที่ของเราคือเราติดตั้งนะครับเสร็จเรียบร้อยเราสอนการใช้งานแล้วส่วนใหญ่พอคุณติดเสร็จขับรถออกไปคุณก็จะลืมนะฮะเวลาที่คุณจะตั้งค่าใดๆก็แล้วแต่ คุณต้องมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับคุณต้องมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องวันนี้เรากำลังพูดถึง VIOFO คุณโหลดแอปมันมานะครับคุณโหลดแอปมันมาก่อนบางคนฉันโหลดแล้วจ้าฉันโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่มากูโหลดปุ๊บกูกด connect ถามว่าจะ connect อย่างไร connect ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาที่กล้องพวกนี้มันทำงานน่ะคุณต้องเปิด Wi-Fi ก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยผมติดหน้าปัดรถใช่ปะบางคนบอกน้องทำไมไม่มีชื่อ Wi-Fi ดูไฟ Wi-Fi นิดหนึ่งนะฮะพี่ๆทุกคนที่ลืมไปแล้วผมรู้ว่าเวลาที่พี่จะใช้ก็ลืมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พี่จะใช้รุ่นนี้นะฮะกดค้างครับ ได้ยินที่มันพูดนะฮะ Wi-Fi enable นะฮะแปลเป็นภาษาไทยคือฉันเปิด Wi-Fi แล้วไฟสีฟ้าจะกระพริบ ไอเวลาที่ไฟสีฟ้ามันกระพริบเนี่ย มันหมายความว่าคุณควรจะเข้ามา ตั้งค่านะฮะ แล้วคุณก็เลือก Wi-Fi แล้วก็หามันนะฮะมันจะมีชื่อ Wi-Fi ของมันขึ้นมาซึ่งเมื่อวานคุยกับพี่ท่านหนึ่งนะครับเขาบอกว่าน้องทำไมเปิด Wi-Fi แล้วเครื่องพี่หาไม่เจอคุณลองสังเกตดูดีๆนะฮะกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยเวลากระจายสัญญาณ Wi-Fi ออกมาจะมี Wi-Fi ห้าจี นะครับอย่างตัวมินินี่ดีไปนี่มินิอย่างนี้นะฮะ กระจายสัญญาณออกมาเป็น สองจุดสี่จี iRoad สองจุดสี่จี แล้วมันต่างกันยังไงพี่ ห้าจี กับ สองจุดสี่ ความเร็วในการดาวน์โหลดต่างกันโคตรเยอะเดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ะคุณพี่ต่อเข้าไปนะครับสำหรับใครที่ต่อครั้งแรกหรือเปลี่ยนมือถือเนี่ยพาสเวิร์ดของเขาจะคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จำไว้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่ได้ใบหวยนะฮะแล้วเมื่อไหร่ที่คุณต่อแล้วมันจะขึ้น no internet connection นะฮะไม่ต้องแบบอุ๊ยตายแล้วกล้องฉันเสียไม่ต้องนะฮะกล้องมันไม่เสียนะฮะ Wi-Fi ของกล้องเนี่ยมันไม่ใช่ สี่จี ห้าจี ไม่ใช่ True Move เอ ไอ เอส ไม่ได้ใส่ซิมโทรศัพท์ไม่ต้องนะฮะ เมื่อกี้ตอนที่เราเปิดอะไฟมันกระพริบถูกไหมตอนนี้ไฟมันติดนิ่งแปลว่าเราเชื่อมต่อแล้วโอเคนะเราไปพร้อมๆกันนะฮะผมผมพยายามแล้วนะฮะ เสร็จเรียบร้อยเครื่องหมายติ๊กถูกเปิดหน้าที่ของเราคืออะไรฮะ เข้าไปที่แอปพอคุณเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามันอยู่ในหน้าอื่นนะฮะหน้าอื่นแบบนี้หน้าที่ของคุณคือกด back ไปก่อนให้มันเข้ามาในหน้านี้โอเคปะเข้ามาในหน้านี้ปุ๊บ โหลดโหลดเร็วใช่ไหมคุณสุธรรมผมบอกแล้วมันเจ๋งเนี่ยกด connect เข้าไป เรียบร้อย มันก็จะเปิดขึ้นมาดูได้เลยเห็นไหมฮะเยี่ยมมากๆนะฮะใครที่ติดเป็นรุ่นนี้ที่เป็นสองกล้อง คุณจะขึ้นแค่สองกล้องของผมแรดนิดนึงนะอยากจะถ่ายตัวเองมีสามกล้องก็เลยมีสามกล้องเห็นไหมฮะ ปุ่มสวิตช์ กดเนี่ยอันนี้ดูกล้องหน้าอย่างเดียวสวิตช์ กล้องข้างในห้องโดยสารสวิตช์อีกที กล้องที่กล้องที่อยู่ข้างหลัง มีหลายคนถามอีกฮะหลายคนถามอีกฮะถามว่าอะไรรู้ไหมฮะถามว่า แล้วเราสามารถดูออนไลน์ได้ไหมเผื่อผัวหรือสามีขับอยู่แล้วเราอยู่คนละสถานที่ดูได้ไหมคำตอบที่ผมกำลังจะพูดให้คนชัดๆเลยนะฮะคุณไม่ต้องกลัวเกมนะฮะเพราะว่ากล้องเวลาที่ต่อ Wi-Fi ได้เนี่ยมันจะต่อได้ในระยะแค่มือถือคุณอยู่เนี่ย มือถือคุณอยู่นี่นะ แล้วกล้องคุณอยู่เนี่ย โอเคปะ มันมันไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นนะเอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าผมเดินออกมานี่ผมเดินออกมาจากตัวรถ ผมเดินออกมานี่รถผม นี่รถผมนี่รถผมอยู่นี่นะนี่รถผมอยู่นี่นะผมเดินออกมาโคตรไกลเลยผมเดินออกมาประมาณเนี้ย ผมยังดูได้แต่สมมุติว่าผมวิ่งผมวิ่งไปที่อื่น คือมันจะเริ่มมันจะเริ่มกระตุกเลยเว้ยมันจะเริ่มช้าแล้วเว้ยมันจะเริ่มดูไม่ได้เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆอ่ะคุณเดินออกมาห่างจากตัวรถคุณอ่ะ มันจะดูไม่ได้แหละนะไม่ต้องซีเรียสว่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมียจะดูเขาเขาเขาไม่อยากดูคุณหรอกมันไม่ใช่ไม่อยากดูมันดูไม่ได้เนี่ยมันดูไม่ได้เนี่ยเนี่ยตัวผมมันหายไปแล้วนะมันเนี่ยน่าจะประมาณเนี้ยระยะที่คุณดูได้คือสมมุติรถชนจอดไว้ตรงนั้นถูกปะ คุณก็ออกมายืนคุยกันกับคู่กรณีเออคุยกับคู่กรณีคุยกับประกันนะและเหตุการณ์เป็นอย่างไรนี่คุณก็ดูตรงนี้เออไหนๆก็ออกมาแล้วร้อนวะนั่งตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ เวลาที่มันบันทึกอยู่อะคุณมันจะเป็นสีแดงกระพริบแบบนี้นะครับหลายๆคนบอกว่าเอ้ยเข้าไปตั้งค่าหน่อยพี่เข้าไปตั้งค่าหน่อยกูก็เล่นซื่อกดตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นอีภาษาอังกฤษไหม please please อะไร please stop recording before doing other operation คือกดหยุดก่อนนะครับเราก็กดหยุดเข้าไปนะครับผมลุกแล้วลูกค้ามาอีกนะฮะไม่มีที่นั่งแล้วฮะทีนี้เนี่ยเวลาที่เรากดหยุด เดี๋ยวผมไปหยุดในรถนะมันจะมีเสียง เวลาที่มันไม่ทำงานนะคุณแบบนี้ อ่ะกดหยุดนะกดหยุด หยุดก่อน กดไม่โดน นี่ก็นิ้วใหญ่นะเนี่ย ได้ยินเสียงปะ ได้ยินเสียงเนาะ เวลาที่กล้อง VIOFO ทุกรุ่นไม่บันทึกมันจะร้องแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยแล้วมันก็จะกระพริบ กระพริบแบบนี้เอาเป็นว่าเวลาที่คุณขับรถอ่ะคุณไม่ได้ดูจอมันหรอกเพราะมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะคุณก็ขับไปของคุณแต่วันดีคืนดีถ้าเกิดคุณขับรถอ่ะแล้วมันได้ยินเสียงแบบเนี้ย คือมันมีอะไรผิดปกติละเพราะมันไม่บันทึกอาจจะลืมใส่เมมอาจจะเมมมีปัญหาเราเลยบอกว่าต่อให้มันไม่มีหน้าจออ่ะแต่มันสามารถบอกเราได้นะถ้าเป็นยี่ห้อนี้นะไอ้ยี่ห้ออื่นมันไม่พูดนะ อย่างนี้นะครับเรากดหยุดก่อนกดหยุดเพื่ออะไรเพื่ออ่าสมมติอยากจะดูย้อนหลังนะก็กดที่ปุ่มนี้ ตัวที่ใช้แล้วหนึ่งสองเก้า Duo Pro มีความชอบ เอ หนึ่งสามเก้า มากกว่าดูปุ่มเช็คงานมากกว่าเลยจบที่หนึ่งสามเก้าแหมผมบอกแล้ว ผมไม่ได้อินไปเองนะครับแม้ว่าเราเป็นคนรีวิวว่าเราติดหลายๆตัว ติดโคตรเยอะเลยเห็นไหม นี่ยังถอดออกไม่หมดเลยแต่ตัวหลักๆของผมมีแค่ หนึ่งสามเก้ากับ iRoad เพราะผมเลือกไม่ได้จริงๆนะครับเอาเป็นว่าอ่ะใครจะดูย้อนหลังนะฮะ เวลาที่คุณกดเข้ามาคุณสังเกตป่ะถ้ารุ่นที่มันมีสองกล้องมันก็จะขึ้นมาสองกล้องแต่พอมันมีสามกล้องเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะ เนี่ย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 มันจะมีทั้งหมดเลยกล้องหน้ากล้องหลังกล้องข้างในห้องโดยสารแยกกันทั้งหมดแยกกันทั้งหมดเช่นผมอยากจะกดดูไฟล์นี้นะครับเนี่ยช่วงที่รถวิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่า ห้าจี โหลดเร็วไหมเวลาที่เราจะดาวน์โหลดนะฮะกดเข้าไปที่ที่ที่นี่ เนี่ยไอ้คำว่าเร็วคืออย่างนี้เห็นปะ เนี่ยตัวเลขมันจะวิ่งแบบวิ่งปื๊ดอะแป๊บเดียวจบเลยนะ อันเนี้ยคือเร็วคือ ห้าจี แต่ถ้าเกิดคุณใช้แบบ สองจุดสี่จี อดีดีไป เจ็ดสิบไมล์คุณรอไปชาติหนึ่ง อาจจะห้านาทีนะครับเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าโหลดเร็วไหมคำว่าเร็วที่เป็น ห้าจี อ่ะมันเป็นแบบนี้นะครับมันเป็นแบบนี้นะอันเนี้ยพอโหลดเสร็จปุ๊บภาพก็จะเข้ามาในมือถือเรียบร้อยทั้งภาพทั้งเสียงนะครับคุณสามารถที่จะกดดูตรงนี้ก็ได้แต่การที่คุณกดดูเนี่ยอย่างที่บอกเวลาที่คุณกดดูคุณต้องอยู่ใกล้ๆตัวรถแต่ถ้าเกิดเวลาที่คุณดาวน์โหลดมาแล้วอ่ะ มันจะดูจากตรงไหนก็ได้โอเคปะแล้วที่ผมแนะนำลูกค้าหลายคนเลยคือ คืออย่างนี้ครับลูกค้าที่เป็นตำรวจก็มีน้องน้องน้อง พี่หนีเที่ยวอ่ะเอาพูดง่ายๆเลยพูดภาษาผู้ชายเลยพี่หนีเที่ยวอ่ะพี่จะลบยังไงน้อง พี่ครับเวลาพี่พี่หนีเที่ยวนะฮะเวลาที่พี่แบบเลิกงานแล้วพี่แบบจะพาไป พาลูกน้องไปไปไปเที่ยวนะฮะ พี่ก็เลือกช่วงเวลาที่พี่กำลังจะไปเที่ยวนะฮะ <laughs> แล้วพี่ก็กด select ตรงนี้นะฮะ แล้วพี่ก็ช่วงไหนที่พี่ออกจากโรงพักไปนะฮะ พี่ก็ติ๊กรัวๆเลยครับพี่ พี่ติ๊กรัวๆไปเลยนะฮะลบทีละหลายๆไฟล์นะฮะ เนี่ยเนี่ยพี่เราก็จิ้มจิ้มไปใช่ปะ แล้วเวลาที่เราจะลบอันไหนเนี่ย เราก็กดลบตรงนี้ ไอ้ไฟล์ที่เราหนีเที่ยวอ่ะมันก็จะหายไปหมดเลยแล้วเราก็สามารถกลับไปบอกลูกเมียได้ว่าเราไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะ <laughs> มันดูมันดูพิลึกพิลึกแต่มันเป็นเรื่องจริงนะที่มีคนทำเมื่อกี้เราดูย้อนหลังไปแล้วเราแอบลบไฟล์หนีเมียเที่ยวกันเป็นแล้วนะฮะต่อไปเป็นการตั้งค่ากันนะครับ กดตรงนี้นะครับมุมขวาล่างนะครับ มันบันทึกอยู่เข้าไม่ได้เห็นไหมบันทึกอยู่เข้าไม่ได้กดหยุดก่อน กดหยุดเสร็จปุ๊บ กดมุมขวานะครับทุกคนนะฮะขออนุญาตออกนะฮะโอ้ยรถนี่ร้อนเหลือเกินมาตรงนี้ดีกว่านะฮะ อ่ะคุณลองดู เราตั้งอะไรได้บ้างเราตั้งตรงนี้ความละเอียดวิดีโอเห็นไหมกล้องหน้าเป็น ทู เค ข้างหลังเป็น Full เอช ดี ข้างในเป็น Full เอช ดี เหมือนกันกรณีติดสามกล้องแต่กรณีที่ติดสองกล้องเนี่ย มันจะเป็น ทู เค บวก Full เอช ดี แล้ว ทู เค จะเป็นหกสิบเฟรมนะครับหกสิบเฟรมคือทำภาพ slow motion ได้ดีนะ Loop Record ถ้าอยากจะโหลดไวๆเอาแค่ช็อตมันๆ <laughs> มันๆคือชนกันนะนะฮะหนึ่งนาทีก็โอเคนะครับหรือจะตั้งเป็นสามนาที ก็ได้เหมือนกัน แต่ผมว่า หนึ่ง นาทีเนี่ยดี ห้ามไปตั้ง off นะครับ เดี๋ยวมันจะบันทึกยาวๆ ถ้าไฟล์เสียคือชิปหายฮะนะฮะ มันหายไปหมดเลย Record Audio อันนี้ผมแนะนำมากๆนะฮะ ไม่ว่าคุณกำลังจะติดกล้องอะไร คุณควรจะเปิดเสียงและบันทึกไว้นะฮะ เวลาใครเฉี่ยวใครชนคุณหน้าที่ของคุณคือพูดกทเข้าไปที่ต่างนะฮะ มีรถแบบ กง กงกงสองสี่เก้าคุณก็บอกว่ากงสองสี่เก้าเข้าไปนะฮะ บางครั้งเนี่ยกล้องที่ดีมากๆ เช่น โฟร์ เค คุณจ่ายหมื่นกว่าบาท สองหมื่น อ่ะ วิ่งไปเปิดไฟหน้ามาปั๊บ สะท้อนป้ายขาวมองไม่เห็นนะฮะ ผมเจอมาหลายเคสแล้ว ตัวเนี้ย คุณพูดกทเข้าไป อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ คุณจะใช้กล้องตัวนี้หรือไม่ใช้ตัวนี้ คุณอย่าลืมพูดกทเข้าไปนะครับ ผมรู้ว่าพวกคุณชอบด่ากันอยู่แล้วล่ะ เวลาขับรถอะแต่ถ้าเกิดสมมติคุณต้องใช้เป็นหลักฐานนะ คุณก็แค่ดูดเสียงมันออกมา โอเคไหม การตั้งค่าความสว่างกล้องหน้าหลังในห้องโดยสาร ผมมั่นใจว่าแต่ละคนที่ติดไปอ่ะ ผมและน้องๆจะแนะนำว่าไม่ต้องตั้งนะครับ ลองไปวิ่งดูก่อนแล้วดูภาพ เพราะว่ากล้องยี่ห้อนี้ความสว่างแม่งสูงมากนะครับ ไม่ต้องตั้งนะครับ ถ้าไม่จำเป็น ดับเบิลยู ดี อาร์ จะเปิดไว้ก็ได้นะครับ จะเปิดไว้ให้มันปรับแสงอัตโนมัติก็ได้แล้วแต่นะครับ T-Sensor เป็นการที่ขับรถแล้วถ้าเกิดการชนระหว่างที่เราขับ ชนระหว่างขับจำไว้นะฮะ ชนระหว่างขับนะฮะ มันจะล็อกไฟล์ให้เรา เราตั้งเป็น medium เนี่ยกำลังดี Date Stamp ใส่วันที่เวลาใต้วิดีโอนะครับนะควรจะเปิดนะครับ พวกนี้อย่างอื่นเนี่ยตั้งตามผมได้เลยนะครับ แล้วก็ที่ควรจะตั้งอีกอย่างหนึ่งก็คือ time zone ตั้งเป็นบวกเจ็ด เนื่องจากตัวกล้องตัวนี้มันมี จี พี เอส ในตัวเวลาที่มันจับสัญญาณได้ มันจะ sync เวลาให้เราอัตโนมัตินะครับ ก็ไม่ต้องกลัวแหละว่าเวลามันจะไม่ตรงนะครับ และ date format นะครับก็ตั้งตามที่เราต้องการ แต่ตั้งตามผมก็ได้ แต่ที่สำคัญคือเวลาใช้มือถือใหม่นะครับ พยายามนะครับกด time sync นะครับแล้วกดโอเคหนึ่งครั้ง มันจะเอาเวลาอย่างของผมตอนนี้ สิบโมงสี่สิบเก้านาทีจะไป sync ให้กับตัวกล้องนะครับ ส่วนที่เหลือ เอาเป็นว่าตั้งตามนี้ได้เลยนะครับ Boot delay ไม่ต้องให้มัน delay มาก ไม่ต้องให้มันแบบสตาร์ทรถให้มันเปิดมาบันทึกได้เลย ก็ตั้งเป็น off Infrared แอล อี ดี จะเป็นอินฟราเรดในห้องโดยสารนะครับที่ถ่ายเข้ามานี่แหละนะของผมมีผมก็เลยเปิดไว้ แต่ถ้าเกิดใครเป็นสองกล้อง เปิดไม่เปิดก็ไม่มีประโยชน์นะฮะเพราะว่าคุณไม่มีกล้องข้างใน แล้วก็ parking mode นะครับถ้าใครติดตั้งอยากจะให้มันบันทึกหลังจอดด้วย ผมบอกทุกคนไปแล้วนะครับว่าใครที่ติดตั้งสาย hardwire ที่บันทึกตอนจอดเนี่ย ถ้าเราจอดใน ถ้าเราเป็นคนขยันนะแล้วมีที่จอดรถในบ้านอยู่แล้ว เราเลือกเป็น off ก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่กินแบตแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราไปจอดข้างนอก อยากจะให้มันบันทึกแบบคนเดินผ่านบันทึก รถวิ่งผ่านบันทึก หมาเดินผ่านบันทึก กด Auto Event ไว้นะครับ มันจะประหยัดเมมได้เยอะเลยนะครับเลือกแค่ปิดตรงนี้ไม่ทำงานไปเลย หรือเปิดตรงนี้ก็พอแค่สองอย่างนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ของผมไม่ใช้ผมเลือกเป็น off ไปเพราะผมมี iRoad อยู่แล้ว ผมติดกล้องหลายตัวนะ ใครที่เปิดตัวนี้ไว้นะแล้วไม่อยากให้มันกินแบตเยอะ ตั้งตรงนี้ครับ recording timer อยากให้มันกินแบตรถคุณกี่นาทีนะครับสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเช้ามีลูกค้าคนหนึ่งทักมาครับ เขาตั้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปรากฏว่าทำงาน สิบ ชั่วโมง แล้วกล้องค้าง เขาติดตัว หนึ่งสองเก้า Pro เป็นตัว โฟร์ เค ไป ก็ถามผมว่าทำไมกล้องมันค้าง ทั้งๆที่ผมตั้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คำตอบคือง่ายๆเลยฮะ ผมขออนุญาตนอกเรื่องนิดหนึ่งนะฮะ เนี่ยมันตั้งอย่างเงี้ยไม่ผิด แต่สิ่งที่ผิดคือลูกค้าเนี่ยสั่งออนไลน์ไป สั่งกล้องออนไลน์ไป แล้วใช้เมมแบบนี้ เมมประเภทอย่างนี้เวลามาใช้งานเนี่ย มันบันทึกแค่ Full เอช ดี แต่เมื่อกี้ผมบอกว่าตัวที่เรากำลังคุยกันมันเป็น ทู เค และ สาม กล้องด้วย อย่างนี้เอาตัวรอดได้ไหมฮะ เอาตัวรอดไม่ได้ บันทึกไปแป๊บหนึ่งกล้องจะร้องแล้วมันก็ค้างในที่สุด อย่างเนี้ยคุณไม่ควรบอกว่าผมมีเมมจากกล้องเก่าอยู่ เก็บไปที่เดิมนะฮะ มันใช้ไม่ได้นะฮะ บางคนบอกว่า อ๋อโอเค ผมมียี่ห้อซัมซุงด้วยนะฮะ ผมมีหลายยี่ห้อ เอฟ เอช ดี คืออะไรฮะ Full เอช ดี ครับ Full เอช ดี คืออะไรฮะ มันอาจจะเขียน speed ไม่ถึง ทู เค คุณเก็บไปฮะ มันใช้ไม่ได้ฮะ เวลาที่คุณเอามาใช้เนี่ย มันอาจจะบันทึกได้แป๊บหนึ่งแล้วมันก็ค้าง ผมถึงบอกไงฮะ ดูดีๆนะฮะ แล้วก็มีบางคนนะฮะ เนี่ยไอ้นี่ยอดฮิตชอบเอามาใช้ ผมมี SanDisk อยู่ฮะ คุณดูอี SanDisk เนี่ย มันบันทึกอะไรฮะ Full เอช ดี วิดีโอ เมื่อกี้กล้องเราเป็นอะไรฮะ ทู เค เมื่อเช้ากล้องลูกค้าถามผมว่าไงฮะ กล้องค้าง โฟร์ เค เป็นไงฮะ กล้องค้าง เห็นไหมฮะ แล้วอะไรมันจะเหมาะ คุณหาเมมแบบนี้ฮะ โดยเฉพาะที่แบบว่าจะบันทึกตอนจอดนะ คุณหาเมมแบบนี้ฮะ เมมที่เขียนว่า โฟร์ เค เมมที่เขียนว่า High Endurance Card โอเคป่ะครับ มันจะเห็นไหม Worry Free Recording Day After Day คือไม่ต้องกังวลในเรื่องการบันทึกอ่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการวนทับอ่ะ มันออกแบบมาสำหรับการวนทับโดยเฉพาะ จะเอาไปใช้กับกล้องวงจรปิดบ้านก็ได้ จะเอาไปใช้กับกล้องวงจรปิดติดรถก็ได้ มันจะทนความร้อนได้สูงมากๆ และที่สำคัญคือมันจะบอกว่าใช้ได้กี่ชั่วโมงสำหรับการบันทึกต่อเนื่องเห็นไหม continuous video recording การบันทึกต่อเนื่องอ่ะต้องใช้อีนี่ อีเนี่ยทำมาเพื่ออุปกรณ์บันทึกต่อเนื่อง แต่ไออย่างเนี้ยที่มันถูกๆอ่ะ แล้วคุณชอบไปซื้อของก๊อปใน Shopee Lazada เก็บ โอเคไหม เก็บนะ แล้วก็มีอีกอันนึง ถามผมอีก อย่างนี้ใช้ได้ไหมคะ มันมี โฟร์ เค ค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ประเด็นคือมันแค่พูดว่ามันส่งความเร็วอะหมายถึงความเร็วในการเขียนอ่านข้อมูลอะมันเร็วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราเอาไปใช้กับกล้อง เห็นไหม กล้องแบบนี้เป็นกล้องโปร ดี เอส แอล อาร์ GoPro แบบนี้ได้ แต่มันไม่ใช่กล้องในลักษณะที่เป็น continuous video record คือบันทึกตลอดเวลา นึกสภาพหยิบ GoPro มาถ่าย ถ่ายแป๊บหนึ่งช็อตแป๊บหนึ่งกดหยุด ไอ้กล้องเนี่ยมันไม่ได้หยุด โอเคปะฉะนั้นอาจจะนอกเรื่องไปนิดนึงยาวหน่อย แต่ว่าผมเข้าใจว่าคนที่เข้ามาดูอ่ะ มันควรจะได้ประโยชน์อะไรบางอย่าง โอเคไหม เพราะฉะนั้นเข้าใจก่อนนะฮะทำไมเราตั้งแล้วกล้องค้าง เพราะ เพราะไอ้เมื่อกี้แหละเมมห่วยนะเมมไม่เหมาะนะครับเพราะนั้นถ้าเราคิดว่าเมมเราเหมาะแล้วนะเราก็ตั้งเลือกเวลาไปนะครับได้เลยนะเอาจะตั้งเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับเอาตามที่เหมาะสมนะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Parking Key Sensor นะฮะคือจอดรถอยู่ถ้าโดนชนกระแทกก็จะล็อกไฟล์ให้เราด้วย VIOFO จะดีกว่าแบรนด์อื่นๆคือแค่เดินผ่านก็บันทึกแล้ว ทำหน้าที่ได้เหมือนเกาหลีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะโดนชนด้วยก็ล็อกให้เราด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ย มันจะบันทึกได้อาจจะหลังโดนชนแล้วเช่นเจ็ดสิบไมล์ดีๆไปผมถึงบอกว่ามันเป็นกล้องที่ดีแต่อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับการจอดรถ โดนชนคนก็หนีไปแล้วกว่าจะเปิดกล้องขึ้นมามันบันทึกไม่ทันหรอกนะฟังก์ชันหลอกเด็กของแบรนด์พวกนั้นนะฮะแล้วก็พวก parking motion detect นะฮะเนี่ยตั้งไว้สูงสูงเพื่ออะไรสูงเพื่อคนเดินผ่านก็บันทึกเลยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมอไซค์วิ่งผ่านเงี้ยอย่างเงี้ยก็บันทึกให้ผมละเพราะว่าผมตั้งไว้สูงมากเออไม่งั้นผมจะติดกล้องบันทึกตอนจอดทำไมจริงปะก็ตั้งไว้สูงๆเลยก็ได้นะครับที่เหลือจะเป็นพวกการสลับภาพนะฮะ mirror คือกลับซ้ายเป็นขวานะฮะคุณไม่ควรได้ใช้อยู่แล้วแต่มันจะมีในลักษณะของ front image rotate นะฮะแล้วก็พวก rotate ต่างๆคำว่า rotate ต่างๆเป็นแบบนี้มีอีกจุดหนึ่งโอ้โหผมต้องเตือนคุณผู้ชายไว้นะฮะผมต้องเตือนคุณผู้ชายไว้มันเป็นเรื่องโจ๊กที่ผมเล่าให้ ลูกค้าผู้ชายฟังเกือบทุกคน คุณสังเกตดูกล้องรุ่นนี้ เราถ่ายมุมเนี้ยมันถ่ายมาหลังรถ แต่บางครั้งบางทีเนี่ย แฟนเราอ่ะ หมุนไอเนี่ยเข้าไปในห้องโดยสารโดยที่เราไม่รู้ตัว อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะฮะบางทีหมุนไอสิ่งนี้เข้ามาในห้องโดยสารโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นแม่งคือว่า เสือกบันทึกกูนะฮะแทนที่บันทึกถนนนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะฮะเป็นเรื่องจริงที่ลูกค้าบางคนเขาโดนแฟนทำแบบนั้นนะฮะแล้วบางคนเนี่ย หมุนแบบนี้ไปจับแฟนแล้วจับได้ด้วยนะฮะแฟนคือแฟนผู้หญิงนะฮะแฟนผู้หญิงมีกิ๊กนะฮะไม่ใช่ว่าเราผู้ชายมีกิ๊กอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวนี้เขามันเท่าเทียมกันนะเท่าเท่าเทียมกันหมุนเข้าไปแบบนี้แปลว่าอะไรหมุนเข้าไปแบบนี้ก็แปลว่าเวลาที่เราปิดประตูรถลงมา มุมมองด้านใน นะฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> เขาจะเห็นแล้วคุณน้ำมันภัยแต่ตอนนี้ภาพมันกลับหัวอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดใครที่เขาอยากจะเห็นแบบปกติเนี่ยเขาก็ต้องกลับหัวภาพนะครับกดปุ่มนี้ กดปุ่มนี้นะครับ ใครเอาไปที่บ้านแล้วติดผิดเองก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันกลับไปกลับมาได้อย่างเงี้ยเราก็แค่เลือก rear คือข้างหลังนะครับ rotate กดแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็กดกลับเท่านี้เองนะฮะเราก็จะสามารถที่จะ จับสามีหรือภรรยาของเราได้แล้ว <laughs> เป็นเรื่องที่ดูเหมือนโจ๊กแต่ว่ามีคนเอาไปทำจริงๆนะครับบางคนอยากจะได้มุมแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาอยากจะเห็นมุมแบบเนี้ย แบบนี้คุณดูนะข้างตรงเนี้ยเวลาที่รถวิ่งผ่านไปเผื่อชนอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเวลาที่วิ่งทางไกลแล้วเจอตำรวจชอบแบบเหมือนยัดยานึกออกปะ ก็อยากจะเห็นว่าเฮ้ยเหตุการณ์มันเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยบางคนก็อยากจะติดแบบเนี้ยเพื่อโชว์หน้าปัดรถของตัวเองว่าความเร็วเท่าไหร่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคุณจะเอาไปใช้ยังไงแต่แค่บอกว่าไอ้กล้องตัวนี้มันทำได้นะครับมันหมุนเข้ามาในห้องโดยสารได้โอเคป่ะมันอาจจะนอกเรื่องไปเยอะหน่อยแต่ผมอยากให้ครอบคลุมไงเพราะว่าไหนๆคุณก็มาดูวิดีโอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณจะตั้งค่านะครับหลักๆมีแค่นี้กับภาพพลิกไปพลิกมานะแล้วก็เรื่องของเสียงเตือนต่างๆนะครับเสียงเตือนที่ออกมาจากกล้องเช่น Wi-Fi connected นะครับ start recording ของกล้องต้องการไหมถ้าต้องการนะครับเปิดแต่ถ้าเกิดไม่ต้องการก็ปิดนะครับตอนนี้เสียงที่มันพูดเนี่ยยังรองรับแค่ภาษาอังกฤษนะครับไม่ได้มีภาษาไทยนะครับก็ไม่เป็นไรเมนูมันไม่ได้ยากนะครับประมาณนี้เนาะแต่เดี๋ยวตรงนี้ ผมอธิบายจะหมดแล้วนะครับคุณเอาเป็นว่าคุณสามารถที่จะตั้งตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็ความเร็วใครที่เป็นคนที่ขับรถเร็วเนี่ยผมแนะนำว่าให้ปิด ตรง off ตรงนี้ไปเลยนะครับปิดความเร็วที่เราขับรถเนี่ยไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราขับเร็วแล้วเราไปชนเนี่ยเราจะกลายเป็นประมาทร่วมไปด้วยนะครับแทนที่เราจะมีหลักฐานของคนอื่นกลายเป็นหลักฐานประมาทร่วมของตัวเองนะครับความเร็วของมันจะขึ้นอยู่ใต้ไฟล์วิดีโอ นะครับว่าเราขับรถมาเท่าไหร่ตรงนี้สามารถปิดได้นะครับปิดการแสดงผลได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือ ตรงนี้นะครับกรุณาตั้งเป็นห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับมันจะเป็น ความถี่ป้ายไฟของประเทศเรานะครับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับตั้งเป็นห้าสิบเฮิร์ตซ์ถ้าคุณไม่ตั้งเวลาขับรถไปเจอไฟเขียวไฟแดงเนี่ยไฟมันจะกระพริบครับไฟมันจะกระพริบนะครับคุณตั้งตามนี้ได้เลยนะครับที่เหลือ password นะครับอย่างที่บอกทุกคนจำไม่ได้หรอกครับ หนึ่งถึงแปด ก็จำยากแล้วนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแรดไปเปลี่ยนนะพูดง่ายๆนะฮะทำภาษาผมเพราะส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนแล้วจำไม่ได้ก็ต้องหาเรื่อง reset อีกนะฮะ จบแล้วฮะ ง่ายมากๆผมหวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์นะฮะสำหรับใครที่แบบใช้ยังไงไม่เคยมีวิดีโอเลยไม่เคยวิดีโอสอนเลยผมพูดทุกอย่างที่คุณควรจะมีนะฮะคุณจะเป็นร้านซื้อไปขายคุณก็ควรจะอธิบายแบบนี้แล้วผมมั่นใจว่าเดี๋ยวเดี๋ยวร้านไหนเอาไปขายก็จะเอาวิดีโอผมไปเปิดด้วยแต่ก่อนอื่นนะฮะเพื่อความเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลนะฮะกับครอบครัวกับกับครอบครัวของผมนะฮะผมผมเลื่อนมันกลับไปนะฮะ <laughs> ผมเลื่อนมันกลับไปผมเลื่อนมันกลับไปนะฮะแล้วมุมที่ดีคือมุมที่เห็นข้างหลังนะฮะเห็นการปัดน้ำฝนรถตัวเองนะฮะผมเลื่อนกลับไปเสร็จปุ๊บผมก็จะไป ปิดตรง Image Rotate เพราะว่าผมอยากจะบันทึกด้านหลังรถตัวเองนะครับมันก็จะกลับหัวเป็นปกติเท่านี้เองนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ได้แล้ว ก็ยังไงก็ทุกคนผมฝากคุณไว้ด้วยนะฮะใครที่คิดว่าลืมแน่นอนนะในการใช้งานคุณก็กดเซฟอีคลิปนี้ไว้นะครับหรือเซฟไว้ส่งให้คุณพ่อถ้าคุณพ่อจะใช้ส่งให้แฟนไว้นะฮะจะได้ไม่ต้องแบบเอ๊ะแล้วฉันจะใช้ยังไงสำหรับตัวนี้จะเป็นกล้องรุ่นนี้นะฮะ a139 สาม Channel ใครซื้อสองกล้องไปแล้ว อนาคตอยากจะเปลี่ยนใจนะ อยากจะตรวจจับคนในบ้านนะฮะ ซื้อกล้องตัวแบบนี้ไปติดเพิ่มนะฮะ มันจะมีรูที่มันรองรับอยู่ อยู่ด้านบนนะฮะ เห็นไหมรูที่เขียนว่า rear คือรูกล้องหลัง ไอ้รูที่เขียนว่า in int interior interior คือตัวนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะฮะ คิดว่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตของพวกคุณแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ และสวัสดีจ้ะ